แปลไทยโดย แปลไปใครอ่าน เธอชื่อ เฉินดันซู หลังจาก ที่เธอได้ไปเกิดใหม่ เธอได้รับบทเป็นตัวร้ายและครอบครองร่างกาย ที่สวยงามอ่อนเยาว์ราวกับดอกไม้ แรก แย้มมี ชีวิตนี้ ชีวิตที่ผ่านมา หน้ากากเหล็ก ทหารผ่านศึกของจักรพรรดิ ผู้สนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ของ นางในการต่อสู้ โดยเหตุผลบางอย่างเขาเกือบ จะตกจากหลังม้าหลัง จากที่นางเอกจำได้ว่าเขาเป็นพ่อบุญธรรม เขาเป็นเจ้าชายเติบโตในปักกิ่งตั้งแต่วัยเด็ก เขาไม่เคยปรากฏตัวให้ใคร เคยเห็นเลย เขาเป็นองค์ชายสามชื่อหยูหลง เขาสง่างามและอ่อนโยนมาก แต่ต่อมาไม่นาน เขาโดนวางยาพิษ จักรพรรดิ ผู้มีสติสัมปชัญญะ ชื่อของเขาเซียวเว่ย เขาได้รับมอบ นางเอกมาจากนายพลหน้ากากเหล็ก และเริ่มต้นใช้ชีวิต ที่ยากจะพูด เขาชื่อลี่หลง เป็นพี่เขยของนางเอก เขาฆ่าภรรยาของเขา ฆ่าลูกชายของเขา และฆ่าพ่อตาและครอบครัวของเขา เขาเป็นคนชั่ว เธอชื่อเฉิน ไคยาน เป็นพี่สาวของนางเอก เธออ่อนโยน มีคุณธรรม และเป็นกุลสตรี เขาชื่อเฉินลี่หู เป็นพ่อของนางเอก จักรพรรดิหลี่วู ราชาแห่งวูหาน เป็นศัตรูของนางเอก นางเอก ช่วงเวลาที่วุ่นวายในการแสวงหาอำนาจ ตอนที่หนึ่ง แปลไทยโดย แปลไปใครอ่าน ฉัน เป็นเด็กผู้หญิงอายุ25 ปี ผู้คนเรียกฉันว่า คุณหญิงดันชู เด็กผู้หญิง ตัวเล็กๆที่มีทักษะทางการแพทย์เล็กน้อยในชีวิต ไม่เป็นไร ไม่เป็นอะไรมาก แค่กินผักป่าที่มีพิษเข้าไปน่ะ ข้าทำให้เขาอาเจียนและล้างพิษ ให้เขาแล้ว พอเขาตื่นขึ้น พวกเจ้าก็พาเขาไปในเมืองเพื่อไปพบแพทย์ ข้าด้วยยาพิษ ที่ดีที่สุด ข้าเป็นห่วงเจ้าแทบตาย เรียนเภสัชเรียนแพทยศาสตร์ทุกอย่างก็เพื่อวันนี้เท่านั้น พวกเขาทั้งหมด บอกว่าข้าเป็น เจ๊กเจ๊ก ปุนวมตัวเล็กๆของพี่เขย พี่เขยล้างสมองข้า อาชู เจ้าไม่ต้องกลัวนะ พี่เขยอยู่นี่แล้ว ล้างแค้นให้เจ้าเอง ฆ่าเมีย ฆ่าลูก ฆ่าครอบครัว กล้าดียังไงถึงทรยศ เกียรติ กษัตริย์องค์นี้ ครอบครัวเฉินเป็นกบฏไม่ต้องเหลือใครไว้ ฆ่าให้หมด แม้แต่น้องสาวที่แตกต่าง จับข้าไปขังไว้ที่สำนักแม่ชี อาชู นี่เจ้าต้องการอยู่ที่วัดเต๋าหัวซาน เพื่อสำนึกผิดเหรอ ข้าไม่มีวัน ลืมความเกลียดชังนี้ได้หรอก พี่เขย ข้าไม่รู้ว่าเจ้าฆ่าพี่สาวของข้า และข้าก็รู้ว่า หยางวูต้องการใช้ประโยชน์จากข้า และข้าก็ไม่รู้ว่าเจ้า รู้ว่าหยางวูต้องการใช้ พรสวรรค์ที่ข้ามี ข้าอดทนรอเวลาที่มา เป็น10 ปีแล้ว ในที่สุด ก็ถึงเวลาที่ข้า จะกำจัดศัตรู ข้าได้เกิดใหม่อีกครั้ง อาเทียน ตอนนี้เป็นปีอะไร ทุกอย่างย้อนกลับไปในคืนที่เกิดเหตุขึ้นเมื่อ10 ปีก่อน ฉันยังเป็น แค่เด็กหญิงอายุ15 เฉินดันและ ชูยี่ ถนนสู่การแก้แค้นที่เขียนชะตากรรมใหม่ อยู่บนถนน ทีละคน ฉัน Chen Danzhu เป็นลูกสาวของไคฟู ได้ยินมาว่าตัวร้ายในเรื่องใช้ชีวิตอย่างสุขสบายมาก ก็ได้ คราวนี้ฉันจะคว้าผ่านบทของวายร้าย ปล่อยให้พ่อกับแม่ร้องไห้ ทำไมเราเพิ่งวางแผนนี้เธอถูกขัดจริงๆงั้นเหรอ โต้เถียงกับจักรพรรดิ ตำหนิจักรพรรดิต่อหน้าเลยงั้นเหรอ เธอบ้าไปแล้วเหรอ เธอไม่อยากมีหัวอยู่บนบ่าต่อไปเหรอ สมรู้ร่วมคิดต่อสู้ทักษะการแสดง โอ้จักรพรรดิ ข้าจะทำยังไงดี ข้าไม่อยากเห็นกษัตริย์ต้องทุกข์ใจ ไม่ต้องพูดถึงผู้ส่งสารรออยู่นอกวัง วัดพระราชาประกาศได้เลย นักปราชญ์คือคนไหน เทศกาลจุนโฮ จักรพรรดิเหลียนกับพระโอรสสามพระองค์ แค่ภาพ ข้าตายตั้งแต่อายุยังน้อย มีคนอยากถาม เฉินตันชู เจ้ามีมโนธรรมบ้างหรือไม่ ไร้ยางอาย เหรอ พวกเจ้าไม่ดูตัวเองกันเลยเหรอ โอ้ ฉันจะพูดบ้างนะ ข้ามีสติสัมปชัญญะดีทุกอย่าง